สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการน้องฟ้าพาฟินถิ่นทหารค่ะ ตอนนี้ค่ะฟ้าอยู่ที่สนามบินเล็กของกองทัพอากาศ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่าสนามบินเล็กทุ่งศรีกันดอนเมืองนี่เองค่ะ ซึ่งที่นี่เขาเปิดให้ประชาชนทั่วไปนะคะ ได้เข้ามาใช้สถานที่ค่ะ ในการทดสอบเครื่องบินบังคับ เรือบังคับ หรือแม้กระทั่งรถยนต์บังคับนะคะ ได้มาใช้สถานที่กันค่ะ ก็นับว่าเป็นการสนับสนุนกิจกรรมนี้นะคะ ให้ทุกคนค่ะได้เข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นั่นเองจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามฟ้าไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกัน
คือจริงๆก็เล่นตั้งแต่ 20 กว่าปีที่แล้วประมาณนี้ก็คือผ่านเข้ามาที่นี่แหละเพิ่นแต่ก่อนทำงานอยู่คาโซ่แถวดอนเมืองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ที่ดอนเมืองก็มาเห็นแล้วก็รู้สึก สนใจก็ เล่นพัฒนามาก็แข่งได้ถ้วยพระราชทานอะไรในมันมีพระนั่นก็เรียก outdoor
ค่ะ
indoor ก็มี
ค่ะ
เล่นในโรงยิมแต่ก็บินอีกแบบหนึ่ง ขั้นตอนที่เราจะบินวันนี้นะ
ค่ะ
ยังไม่คือเขาเรียก basic ขั้นแรกสุดที่เราจะเรียนรู้เครื่องบินนี่คือ
ค่ะ
trainer
ค่ะ
trainer จะปีกบนปีกบนคือ มันจะหิ้วตัวลำมันง่ายไม่แกว่งถ้าสมมติว่าปีกล่างเห็นเครื่องบินปีกล่างเหมือน F-16 มันอะไรมันจะรวดเร็วไหม
อา ใช่
หมุนเร็วเลยรวดเร็วจะเป็นอย่างนี้คนที่เริ่มฝึกก็ต้องไปปีกบนประมาณนี้เขาเรียกเครื่องบินเทรนเนอร์ทุกคนต้องผ่านเทรนเนอร์ ขึ้นลงจนคล่องขึ้นลงจนคล่องแบบนี้
ก็สนามบินเล็กเนี่ยครับเดิมเนี่ยเราก็ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2517 นะครับก็โดยพลอากาศเอกจันทร์จุลชาติครับก็เป็นเสนาธิการขณะนั้นท่านก็มีดำริที่ว่าอยากจะให้ข้าราชการของกองทัพอากาศมีขีดความสามารถในการบังคับเครื่องบินบังคับ
ค่ะ อื
ครับ
ม
ในปี 2556 เทคโนโลยีอากาศยานไร้นักบินนะครับก็เริ่มเข้ามาในประเทศไทยครับในกองทัพอากาศ
ค่ะ
ก็พลอากาศเอกประจินสันตองพล ผู้บัญชาการทหารอากาศในขณะนั้นนะครับท่านก็เลยมีแนวความคิดที่ว่าจะพัฒนาสนามบินให้ตอบรับกับภารกิจทางด้านการฝึกแล้วก็การวิจัยอากาศยานไร้คนขับขนาดเล็กก็จึงปรับปรุง รันเวย์ที่น้องเห็นเนี่ยครับก็เป็นจากดินที่เป็นดินบดอัดก็ปรับเป็น
รันเวย์
รันเวย์ปกติทั่วที่ใช้ที่มีมาตรฐานทั่วไปอะครับ
จริงๆเหมือนกับเราก็เป็นส่วนที่สนับสนุนในกิจกรรมประเภทนี้กีฬาประเภทนี้เลย
ใช่ครับแล้วก็ ส่วนประชาชนก็จะได้มาฝึกบินที่นี่แล้วก็จะมีองค์ความรู้ทางด้านการบินให้ความรู้ด้วยครับ
อ๋อ ที่นี่มีครูฝึกให้ไหมคะ
ก็ครูฝึกเนี่ยคือเรายังไม่ได้มีแต่ว่าในต่อไปข้างหน้าครับเราก็จะคิดที่จะมีเป็นหลักสูตรให้มาตรฐานตอนนี้เรากำลังเขียนหลักสูตรที่เป็นมาตรฐานทางด้านการบินอยู่
เปิดรับ เห็นว่าถ้าเกิดไม่มีอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยที่นี่มีจำหน่ายให้ไหมคะ
ใช่ครับก็มีร้านจำหน่ายอยู่ประมาณ 3-4 ร้านครับก็จะมีทั้งอุปกรณ์ทั้งด้าน ทั้งเครื่องบินรถแล้วก็เรือบังคับวิทยุมีหมดครับ
โอ้นี่เรียกว่าพร้อมเลยอนาคตนี้ถ้าเกิดไม่มีความรู้ก็ไม่มีทักษะในด้านนี้ก็มาเรียนที่นี่ได้ในอนาคตโอ้โหดีดีมากๆเลยค่ะแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีแบบกิจกรรมหรือแบบกีฬาประเภทนี้อยู่ด้วยต้องขอบคุณพี่คมมากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ได้ครับ ได้ครับ ครับ ได้ครับผมยินดีครับ
ว่ากิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยค่ะมีทั้งผู้ใหญ่นะคะหรือแม้แต่กระทั่งเยาวชนค่ะคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าเยอะมากๆเลยนะคะที่เขานะคะได้ใช้เวลาว่างที่มีอยู่ค่ะมาทำกิจกรรมนะคะในการใช้เครื่องบินบังคับนะคะรวมกลุ่มกันแบบนี้นะคะใช้ความคิดสร้างสรรค์เป็นอย่างมากเลยแหละค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะที่น่าสนใจมากๆเลยแหละค่ะหมดเวลาของรายการน้องฟ้าพาฟินถิ่นทหารแล้วนะคะเราพบกันได้ใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย